โอ้ รอยของติดนะครับ ขึ้นได้อยู่ มันลื่น โอ้โห ดู เอาเรื่อง เฮ้ย ลงปักหรือเปล่า ยิ่งถอยยิ่งปักหรือเปล่า จะมิดแท็กอยู่แล้ว ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูรถเกี่ยวมั่งนะครับ แปลงนี้ 8 ไร่แปลงนี้ คราวที่แล้ว โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ ดูคราวนี้ก็มีอาการไม่ค่อยดีเหมือนกัน นี่ขนาดข้างบนนะครับ ข้างล่างจะเละขนาดไหน คราวที่แล้วติด ต้องเอารถเกี่ยวอีกตัวมาดึงนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดู จะลงข้างล่างหรือยัง เดี๋ยวตามไปดูข้างล่างครับผม นี่ครับดูรอย นู่น รอยรถแหกไป เดี๋ยวดูอันล่างนะครับ อันนี้จะหล่มมาก เดี๋ยวคอยดูนะครับ ลงไปแล้ว เอาละ เริ่มจุดห้อยแล้วครับ เริ่มห้อยแล้ว ค่อยๆ นะ เดี๋ยววบลงไปอีกนะครับ จุดย้อยเลย อันนี้ลงไม่ได้นะครับ ดูดู ไปไม่ไป นี่ครับดูเลย เกี่ยววนไม่ได้เลยนะครับ ต้องแทงเอา วนรอบไม่ได้ นู่นถอยไม่ขึ้น ฟรีไปแล้ว เละนะครับ แล้วมันข้าวก็ล้ม โอ้โห ข้าวก็ใช้ได้อยู่นะ บึด บึด โอ้ ข้าวสูง มองไม่เห็น แต่ให้ดูแท็กซะหน่อย ดูนะครับ เละขนาดไหน ไปรอบไม่ได้ หันหน้าไปทางไหนได้ก็ไปทางนั้น เดี๋ยวเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งก่อนนะครับ ที่เหลือค่อยแหย่เอา ดูหน่อย ฟรี ลื่น วืด เอียงไปแล้ว ข้าวก็ล้มซะด้วยนะครับ โอ้ ก็เหยียบปิ้นเสียดาย นี่ครับผม เก็บตรงกลางเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวข้าวเริ่มหนักแล้ว ขึ้นไปเกี่ยวข้างบนครับ แล้วก็เอาไปเทก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บใหม่ ต้องมาถอยแหย่เอาตามข้างคันนะครับ โอ้ ตรงนี้เยอะหน่อย โน่นก็ตรงป่าไม้อีก เดี๋ยวถอยแหย่เอา แล้วก็ตรงนี้มันหลุมนะครับ ลงไม่ได้ เดี๋ยวต้องให้รถเบาลงมา เดี๋ยวติดครับ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับผม เอาละครับ มาถึงข้างบนก็ข้าวก็โผล่พอดี เดี๋ยวจะขึ้นไปเทแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าพื้นจะออกหลุมๆ นะครับ เดี๋ยวจะเละเสียหาย เดี๋ยวรถปั่นจะแย่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถซะหน่อย ว่าข้าวจะเหลืองสวยหรือเปล่า เหลืองสวยก็แค่ 5,200 นะครับ ไปครับผม ขึ้นไปดูข้างบน นี่พอได้อยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่ ดูแล้วน่าจะ 5,000 นะครับ ถึงว่าเนาะ ชาวนาทิ้งไว้ก็เดี๋ยวฝนมาอีกลำบากอีก เดี๋ยวจะแย่กว่าเดิมนะครับ ต้องเกี่ยว ดูแล้วน่าจะได้สักอุ้มนะครับ ก็ลงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บข้างล่างตรงที่เหลือ มาดูว่า จะหล่มเท่ารอบที่แล้วหรือเปล่า จะเก็บได้หมดหรือเปล่านะครับ นี่ดูร่องรอย นี่ยังไม่เท่าไหร่ ตรงนั้น รอดูกันต่อไปนะครับ โอ้ รอยสองติดนะครับ ขึ้นได้อยู่ มันลื่น โอ้โห ดู เอาเรื่อง เฮ้ย ลงปักหรือเปล่า ยิ่งถอยยิ่งปักหรือเปล่า จะมิดแท็กอยู่แล้ว ไปแล้วนะครับ ยังไปได้เรื่อยๆ โอ้ นู่นครับ ดู โผล่แล้ว โผล่แล้ว เอา โยกที โยกที อึ๊บ เอาใจช่วย มาแล้ว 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 อ้าว ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปแล้ว เออ เฮ้อ ลุยต่อ เอา หมาก็พอหมาเนาะ ยุบ ยวบ ยวบ เละตุ้มเป๊ะ ดูแล้วตรงนี้เข้าไม่ได้ คงต้องทิ้งไว้ให้เจ้าของนาไว้ดูต่างหน้านะครับ คงต้องได้ใช้เคียวเกี่ยว ลงไม่ได้จริงๆ เละตุ้มเป๊ะ นู่นดูรอยสินะ เข้ามาเกือบติดนะครับเมื่อกี้ ถอยยาวออกไปนู่น เดี๋ยวคงเข้าไปเก็บตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เบานะครับ รอบที่แล้วก็เอาเรื่อง เอานั่น นั่น นั่น เห็นไหมเล่า รอบที่แล้วมีติดนะครับ ตรงนี้ ถอยตกหลุมไปแล้ว แต่ขึ้นได้ ดูแล้วเก็บไหวหรือเปล่า ดูพ่นฟางออกมาดำปื้อเลย หล่มทุกที่นะครับที่เหลือเนี่ย ตรงนี้ก็จะลงได้หรือเปล่านะครับ ดูแล้วน่าจะเหลือหรือเปล่า ไม่ไหว ตรงนี้ก็แค่ย่อยเหมือนกันเนี่ย ยังเหลือข้างบนอีก ข้างบนที่รถหกล้อจอดนะครับ แล้วก็ติดริมคลองก็เอาเรื่องเหมือนกัน ก็เก็บได้ประมาณนี้นะครับ นี่เหลือไว้ ลงไม่ได้ครับ หล่มจัด เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ไปดูอันชายคลอง ส่งท้ายซะหน่อย ตรงนั้นก็หนักหนาอยู่นะ ไปครับผม เหลืออีกหน่อยนะครับ ข้างบน ตรงนี้น้ำในคลองปูนจะไหลลงตลอด ไม่หล่มนะครับ ตรงนี้ เอาเรื่องเลยแหละ ทุกคราวครับ ต้องไปคอยแหย่เอา เอาแล้ว เริ่มถึงตรงที่เละๆ แล้ว เริ่มมียุบหน่อยๆ ตูดห้อย ตูดห้อย ข้าวก็ล้มซะด้วย ราคาก็ยิ่งไม่ดี เดี๋ยวถ้าดำมาอีก โอ้โห ไปกันใหญ่ ปวดหัวเลยชาวนา เจอราคา 5,000 เข้าไป แทบร้อง ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือนิดเดียว ตรงนี้เนี่ยเละตุ้มเป๊ะตลอด แต่คงไม่ติดหรอกครับ แต่เละเทะ ก็จะถ่ายให้ดูเพียงแค่นี้แหละครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ